อ่าวไร่เล
ไม่ใช่เจ้าเต็มโป้หรือเจ้าตีห้านะครับ หรือว่าเจ้าเต็มโป้เดินเที่ยวได้สบาย เดินโปะนะ มันลงสะดวก
ก็เล่นน้ำตรงไหนอ่ะ
ฮะ
ก็เล่นน้ำตรงไหนอ่ะ
เล่นน้ำที่ฟัง อ่าทำพนังมาตะกี้นี่ครับ
อ๋อ
จริงด้านด้านโน้นครับผม
กว่าร่างเพใช่ไหม
ต้นหลังจะเป็นฝรั่งครับ
ไม่เล่นกันนั้น
ถ้าว่าถ้าว่าเล่นน้ำต้องเดินไปฟังนู้นมันจะเดินเชื่อมต่อกันได้ครับผม แต่ว่าต่างนู้นคือเขาไม่ให้จอดเรือได้เลยครับเขาให้มาจอดที่ฝั่งหลายเล่นี่ครับผม
อืม อืมนี่คือรายเล่นะ
เอาหลายเล่ครับเอาหลายเล่
เอารายเล่
ครับ
ว่ากว่าร่างทำไรตรงนู้น
นู่นเป็นฝรั่งปีนเขา
กว่าร่างผินเขา
ปีนเขาปีนหน้าผาครับผม
ผมเก่งกันนั้นนั้นเลยนะ
อ่าเดินเที่ยวได้พี่นี่เดินเที่ยวต้นหมายจะเป็น
ได้ได้ได้เดี๋ยวขึ้นไปเดินเที่ยวแป๊บเดียว
ครับ ผมจอดเรือตรงนู้นนะกันนะ
กลับผม
นี่ฮะตีสะพานเลย
อ่าวไร่เลย์จังหวัดกระบี่
ก็จอดที่ห้างจอดที่ห้างก็ได้ผีกันนะนะ
เออถึงนั้นก็ได้แป๊บเดียว ไม่ต้องเดินไกล
ว่ามาตรงนู้นตัวเดียวไม่ไม่ใช่รองเท้ามันจะร้อน
แล้วลงไปทำไรอ่ะ เดินเที่ยวไหมหรือว่ากลับ
มาใกล้กลับแล้วครับ
กลับดีว่าน้องเมา
ฮะ
กลับ กลับวะ
ไม่ไม่ลงเที่ยวเรือพี่
ปีไปไหว้ปลาเองต่อเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวปีไปไหว้ปลาตามเสื้อต่อเดี๋ยว
อ๋อ
กลับว่าไม่เป็น
ไม่ไม่ลงไปเดินเที่ยวทำมานั่ง